จะมากจะน้อย คือยังไงให้มันสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตนเองได้ ที่ภาษาเขาพูดกันบ่อยๆ เราต้องยืนด้วยลำแข้งของตนเองให้ได้ เพราะถ้าเรายังอาศัยไม้เท้าก็ดีอาศัยคนอื่นก็ดี วันหนึ่งไม้เท้าหาย วันหนึ่งคนอื่นไม่อยู่คนอื่นเขาทิ้ง ถ้าเรายังยืนด้วยตนเองไม่ได้ วันนั้นเราก็จะล้ม วันนั้นเราก็จะลำบาก วันนั้นเราก็จะแย่ ฉะนั้นชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราต้องตอกย้ำความ สำเร็จความเจริญหรือว่าเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ ก่อนที่มันจะสายจนเกินไป พวกเรานี่ยังไม่สายนะเนี่ย ยังหนุ่มยังแน่นบางท่าน ญาติโยมบางคนยังไม่ป่วยไม่ไข้ยังไม่เป็นอะไร ร่างกายสุขภาพก็ยังดี ถ้าวันหนึ่งมันไม่เหมือนเดิมนะ วันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายสุขภาพหรือว่าฐานะเงินทอง หน้าที่ตำแหน่ง ที่มันเปลี่ยนแปลงไป วันหนึ่งคนอื่นก็เปลี่ยนแปลงไป ตามหน้าที่ตำแหน่งฐานะ ตามความ อะไรที่เขาแบบไม่ได้เหมือนเดิมผลประโยชน์หรือว่าอะไรที่มันแบบว่า มันไม่เที่ยง เคยรักก็ไม่รักความรักมันก็จืดจางเคยได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ชีวิตสังขารร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ ภายนอกที่เราต้องเดินดำเนินชีวิต ในการเป็นอยู่ในการรับผิดชอบตนเองก็ต้องพึ่งตนเองให้ได้ ภายในจิตใจของเรา เนี่ย จิตใจเราเนี่ย ที่เราจะต้องพึ่งตนเอง ความเข้มแข็ง หรือว่าความหนักแน่น หรือว่าความที่เราจะมีปัญญา ในการที่จะรักษาตนเองเนี่ยอันนี้เราก็ต้องพึ่งตนเองด้วยนี่ ถ้าเราทั้งหลายนี่ไม่หนักแน่น ไม่มั่นคง หรือว่าไม่มีสติปัญญา ชีวิตของพวกเราในการที่จะเดินทางต่อไปนี่มันก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าจิตใจเรามันก็อาจจะมีอะไรที่มันไหลเข้ามา ให้เราไหลไปตามอำนาจกิเลสไหลไปตามอำนาจสิ่งที่ไม่ดี ไปมาก็อาจจะแบบนำตนไปสู่ความเสื่อมได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยเราจึงต้องมาหาวิธี มาสร้างความเข้มแข็ง ให้กับจิตใจตนเองคือทำยังไงจะให้ตนเองเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ ก่อนที่มันจะสายจนเกินไป ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสก่อนที่เราจะทำอะไรไม่ได้ ก่อนที่คนที่เขาเคยช่วยเขาจะไม่ช่วย ก่อนที่คนเคยดีกับเรา คนที่ดีกับเราเขาจะไม่ดี ก่อนที่เรายังสามารถทำดีได้สามารถที่จะใช้อะไรให้เกิดประโยชน์ได้วันหนึ่ง มันทำดีไม่ได้ วันหนึ่งคนที่เคยดีไม่ดี วันหนึ่งคนที่เขาแบบ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราเขาไม่ได้เป็นที่พึ่งให้กับเราแล้ว วันนั้นเราอาจจะแย่วันนั้นเราอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงมาหาที่พึ่งให้กับตนเองนะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่แล้ว ก็ยังดี บางคนก็อาจจะมองไปอีกทางหนึ่ง ที่เรามาบวชก็ดีมาปฏิบัติมาอยู่วัดก็ดี เมื่อเรามาแบบไม่ได้อะไร มาวัด มาบวช บวชแล้วไม่เห็นได้อะไร บวชแล้วก็ยังแบบเหมือนเรายังแบบมีกิเลส พวกมาวัดบางทีก็ยังไม่ร่ำไม่รวย มาแล้วก็ต้องมาทำบุญอีกมาแล้วก็มาลำบาก ฝนตกก็ดี ร้อนก็ดีเหนื่อยก็ดีอยู่แบบทรมาน บางคนก็มองแบบว่าเราเนี่ยเหมือนคนโง่ มองเราเหมือนกับเราไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าคนมันคิดไม่เหมือนกันหรอก แต่ละคนก็อาจจะมีความคิดมีทัศนคติหรือว่ามีปัญญาไม่เหมือนกัน บางครั้งจะไปว่าเขาโง่ก็ไม่ได้ หรือเขาจะมาว่าเราโง่มันก็ไม่ควรอีกด้วย เพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นปัจจตัง ที่เราสามารถที่จะได้รับผล ในจิตใจของเราในการที่เราได้ศึกษาในการที่เราได้ปฏิบัติ อันนี้ก็ฝากไว้นะผมก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ก็ไม่อยากพูดเกินมากบางทีมันต้องเซฟอีก10 วัน ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า คุณยายญาติโยมวันนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้พักผ่อน พรุ่งนี้เช้า ก็ทำปกตินะคงไม่ได้ไปบิณฑบาตที่ไหนหรอกบิณฑบาตนี่วัดนี่แหละ แต่ว่าผมก็มีงานอยู่จะต้องไปประชุม ที่จริงเขาอนุญาตไว้ละ ว่าจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เพราะว่า เป็นเจ้าภาพอาหารให้เขาแล้ว อบรม พระสังฆาธิการภาค10กับคุณแม่ด็อกเตอร์ แต่เราก็ไม่ควรใช้สิทธิ์อะไรที่มันแบบ ไม่ควร ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผู้นี้ก็เลยว่าเช้าทำพิธีอะไรเสร็จ อาจจะฉันเสร็จแล้วก็จะไปประชุม ที่ศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 10สักหน่อยหนึ่ง พวกเราอยู่ที่นี่ก็จะได้ขอปริวาสนะพรุ่งนี้ก็สวดปริวาส พระคุณเจ้าก็พอสมควร มากน้อยก็ธรรมดา อันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้อง เอาประโยชน์มากก็ดีน้อยก็ดี ขอให้เราแบบทำให้มันได้ทำให้มันดี มากก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดี ถ้าอยู่แล้วไม่ทำให้มันดีและไม่ได้ประโยชน์ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดาย ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าญาติโยม ทุกท่านทุกคน ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดี ในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ